สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งเมืองไทยแล้วก็พี่น้องฝั่งต่างประเทศทุกท่านด้วยจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แน่นได้อันตำมั่วซั่ว <laughs> หอยดองเนาะจ้าตำซั่วหอยดองพี่น้องตำมั่วตำซั่วใส่หอยดอง <laughs> มีหยังแน่นก็ใส่ลงไปนะจ้าพี่น้องจ้า ผักแน่นกับมายกสวนบางใหญ่ๆเด้อจ้ามื้อนี้มีหยังมีบักสตอเด้อพี่น้องอันนี้ <laughs> สตอนี่สดคักคักจะหาแต่ใดมามื้อนี้มีมะเขือลายกบนะจ้ะแลดิดลิ้นไหม้ลิ้นฟ้าจ้ะแล้วแต่หมู่บ้านจะเอิ้นอันนี้ ผัก ผักชีใบเลื่อยจ้ะดอกแคผักชีลาวจ้ะกะหล่ำมาจ้ะพี่น้องสารพัดผักสารพัดตำมื้อนี้มาเด้อจ้ะพี่น้องมาลงมือกินกันนะจ้ะอย่าเว้าเป็นหลายเนาะหิวหิวพี่น้องเห็นผักแล้วก็อยากตำบักหุ่งตำบักหลายคัก ตำหัวสวีทเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแน่นเอิ้นมันหัวบักหุ่งฝรั่ง แซ่บจ้ะตำใส่หอยดองจ้ะได้หอยดองมาขวดหนึ่ง เม็ดกระถินโรยโอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครบเครื่องสะใจจ้ะ สดน้ำก่อนนะ นัว สตอแซ่บๆจ้ะพี่น้อง มันๆแซ่บๆโอ้ยมื้ออื่นไปเฮ็ดงานบัดนี้ <laughs> หาแนวดับกินก่อนเด้อจ้ะ ผักชีลาวกำลังบานจ้ะ หิวหลายลืมหดโทษอันเอี่ยมพี่น้อง <coughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง ซดเอาเด้อพี่น้องจ้า แน่ตัดเล็บมือ <laughs> มันตัดเข้าเนื้อโพดจะแซ่บ ซักผ้าปูที่นอนตากอยู่ข้างนอก เหลียวเบิ่งฟ้ามันคือครึ้มฝนสิตกอะพี่น้องจ้า กินไปนำเบิ่งฝนไปนำ สะออนอันผักสะตอสดคักคักเม็ดใหญ่ เบิ่งอันคือสิบ่ใหญ่แต่ว่าใหญ่เด้จ้ะพี่น้อง บ่ได้กินตำหอยดองโดนนะจ๊ะ ผักชีก็งามคัก โอ้ เผ็ด พริกสด พริกสด 12 เม็ดจ้ะมื้อนี้ ขมกำลังดี แซ่บแซ่บ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ได้กินอาหารไทยนี่สุดยอดแล้วพี่น้องจ๋า ได้กินกับข้าวไทย กินทั้งเปลือกมันก็นะ เคยกินอยู่จ้ะ แต่ว่าแน่นอนมันฝาด อยากลองอีกอยู่ ลองอีกก่อน กินทั้งเปลือกมันฝาดจ้ะ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดทำความสะอาดบ้าน เตรียมตัวไปเฮ็ดงานจ้ะมื้ออื่น โอ้ เผ็ดพี่น้องจ้า พริกสด ความเผ็ดน่ะมักจะมาทีหลัง <laughs> กินคำสองคำแรกบ่ปานใดจ้ะ แสบมือ อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะ ดัดแปลงหยังได้ อันหยังใช้แทนกันได้ก็ใช้แทนกันเนาะจ้ะ มันจะได้ประหยัดเงินขึ้น อันอย่างบักหุ่งนี่ แนนใส่หัวสวีทนี่แทน อันนี้ รสชาติใกล้เคียงบักหุ่งคักจ้ะ 95% เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แนนว่านะ รสชาติคือบักหุ่ง ตั้งแต่แนนกินอันนี้มานะ หัวสวีทมา แนนบ่เคยซื้อบักหุ่งจักเทื่อบัดนี้ หัวหนึ่ง 50 พี ตำได้ประมาณอันห้าหกเทื่ออยู่จ้ะ กินไปกินมาเวลาก็ผ่านไปเร็วๆ เลยจ้ะพี่น้องคะ แนนน่ะจะพยายามบ่อัดคลิปยาวเกินไปเด้อจ้ะ เนื่องจากเวลามันโหลด มันโหลดช้าๆ จ้ะพี่น้องจ้า เวลาโหลดลงยูทูบนะจ๊ะ เสร็จแซ่บนัว ตำหอยดองสุดยอดพี่น้องจ้า นัวคักอีหลี คลิปนี้แนนกะลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า